องครับ พิษณุดาราสนละ วันนี้มาชนกับคนวังแพร่ เอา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 เฮ้อว้า สะพานท่าเสาก็ถึงบ้านเราแล้ว ตา แม่ไม่กลัวครับคนเมืองแพร่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปักเลยยิ้มเอ้ย ไม่ได้ใช้ยางของท่าเสารวมยางด้วยดูสิเนี่ย ผลงานของ ลูกหลานบ้านเราครับ คนคุ้งตะเภาครับ ดินแดนของลุงพงลุงแพรเลี้ยงประเสริฐ แม่วันนี้ เรียกว่าปฏิภาณไหวพริบนี่ การเป็นมวยได้ชกมาก่อนต้องยิ้มสยามแล้วครับ น้ำเงินนี่เป็นดาวรุ่งจากเมืองแพร่ครับ กำลังมาแรงช่วงนี้ โอ้โห โอ้โห คู่ต่อไปมานั่งรอเลยครับ คู่ต่อไปคู่ที่สามเอกสิทธิ์กับทางด้านเทพบุตร มานั่งรอเลยครับ แม่บอกงานห้าคืนนี่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่าห้าคืนนี้น้อยไป เที่ยวหน้าเนี่ยว่าจะสิบคืนด้วยงั้น ดูก็ได้อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็สิบคืน โอ้โห มา หมดยกครับ ยกที่สองครับ พิษณุดารามาไหม มาแล้วมานั่งที่ด้วยพิษณุดารา เพราะว่าในปีต่อไปนี่จะจับมือกับเมธาอิฐครับทุกงานแล้ว พิษณุดาราเอามาแล้วเชิญทางด้านมุมน้ำเงินครับพิษณุ โอ้โห ร้อยกว่าครับ ไม่กลัวครับ ปราบศึกเนี่ยไม่เกรง ไม่เคยเกรงศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่ ไม่เกรงศักดิ์ศรีว่าเป็นคนอุตรดิตถ์ครับไม่สนละ วันนี้มาชนกับคนวังแพร่ สับ เอา เอานะ ท่าเสารวมยางเขามาดูวันนี้เจ้าหมวยเสียยุค วันนี้ถ้ายิ้มสยามชนะได้ครับ ท่าเสารวมยางว่าพรุ่งนี้ไปเปลี่ยนยางสี่เส้น ออกอาวุธด้วย เวทีตรงนี้เป็นเวทีมวย ไม่ใช่คอนเสิร์ตมวยเราไม่ใช่ระวงย้อนยุค แม่เสียงนี่ดังไกลครับโน่นดังถึงท่าอิฐล่างครับได้ยินสบาย จากชุมชนคอวังยังได้ยินครับเสียง ระบบเครื่องเสียงแน่นอนเลยครับ หมดยก แม่ มา น้อง เอาแล้วครับน้องไม่กลัวพี่นะครับ น้องไม่กลัวพี่แล้ว ไอ้น้อง ไม่รู้จักพี่ซะแล้วไอ้ ป้าเอา ฮึบ ตี ปราบศึกตีตียิ้มสยามปราบศึก ตีไม่ถนัดครับกรรมการยุทธศักดิ์ศรีทิพย์ครับแยกออกมา โอ้นี่กองเชียร์จังหวัดแพร่มาไม่ใช่น้อยนะ ป้าป้าเอามา ฮึบ ป๊บ ป้าเอา ไอ้จ้ามา ฮึบ ไทย เอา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 ฮึบว้าว เดินครับปราบศึก มา แข้งของยิ้มสยามครับตี นักมวยนี่รู้ตัวกันมาเป็นครึ่งเดือน ว่าจะต้องมาต่อยรายการนี้ครับ ผมได้ประสานงานติดต่อกันมาเป็นครึ่งเดือนครับ บางครั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพื่อความเหมาะสม เอ้ยเอา ยิ้ม บ้านเราเนอะ ท่านศักดิ์ตระกูล กำลังใจอยู่เพราะเป็นเด็กบ้านคุ้งตะเภา เอาเอาเอาปาก จ้าเอาตอกสักปราบศึก หมดยกที่สามจะได้ยิ้มนะบ้านเรานะ ข้ามสะพานท่าเสาก็ถึงบ้านเราแล้ว ตา แม่ไม่กลัวครับคนเมืองแพร่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปั๊ดเลยยิ้มเอ้ย ไม่ได้ใช้ยางของท่าเสารวมยางด้วยดูสิเนี่ย อุ้ย ปั๊ดเลยยางตักครับระเบิดเลยครับปุ่มเลย โอ้โหรุ่นน้องครับ ปั๊ดละยิ้มเอ้ย พาพวกพ้องน้องพี่นี่ต้องเอาเสื้อคลุมหน้าแล้ว